วัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเข้าป่าพี่น้อง ฟ้าวหลาย บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปไว้นำ ข้อยก็ดีแต่ว่ามีถุงใบหนึ่ง ก็หาไม้ไปจิ้มเอาพี่น้อง บานเอา ก็จะมีบานมีจุ่มแหน่ อันนี้ก็จุ่มเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิบาน ไปหาก็คือว่าล่ะ ฝนมันหยุดตก แดดออกปุ๊บ มื้อหนึ่งสองมื้อ ฟ้าวไปหาเด้อพี่น้อง เห็ดปวก ยามนี้เด้อพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยหาเห็ดก็สิฮู้ว่าเห็ดมันอยู่หม่องใดแหน่พี่น้อง ก็ลองไปหาเบิ่งเด้อ ช่วงนี้เห็ดออกหลาย พู้นน่ะ โอ้ย ขาใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ดอกจูม พู้นน่ะ ขายาวก็มี โอ้ย บานก็มีพี่น้อง เฒ่าก็มี ปะปนไปก็แกงเนาะพี่น้องเนาะ ก็แกงบ่ยากพี่น้อง ใส่หยังก็เขาเอิ้น ไอ้ต้นผักขะแยง อุ้ย หอมพี่น้อง ใส่ผักขะแยงนี่หอมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หลายเด้ แกงหลายๆ ถ้วยเด้พี่น้อง อุ้ย มึงติล่ะ ช่วงนี้หน้าเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเบิ่งพี่น้อง พู้น ขนาดข้อยบ่ได้พร้อมเด้นี่ ไปหานี่ บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายนำแหม ข้อยก็ย้าน คันแม่นข้อยกลับมาเอาโทรศัพท์เนาะ ข้อยก็ย้านหมู่เขาเจ้าไปเห็นก่อนแหม ข้อยย้านเขาเจ้าเอาก่อน ข้อยเลยฟ้าวพี่น้อง หาไม้อยู่ข้างหั้นล่ะ ข้างป่านั่นล่ะพี่น้อง จิ้ม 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 จิ้มเอาพี่น้อง พู้นนะ มันก็สิได้ต้นงามแหน่บ่งามแหน่พี่น้อง ได้ฮากบ่ได้ฮากแหน่ ก็คือว่าล่ะ ฟ้าว ความฟ้าวเนาะ เห็ดปวกนั่น ก็คือคันแม่นคนอื่นเขาฮู้ว่ามีเห็ดปวกหม่องนี้ เขาก็สิพากันมาเก็บนะพี่น้อง ก็บ่ได้ฟ้าวฟั่งปานใด เฮาก็เก็บ เก็บ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวใส่ถุงพี่น้อง ฟ้าวหา ย้านผู้อื่นมาเอานำพี่น้อง พู้นนะ โอ้ย มึงติล่ะ แกงแซ่บๆ มึงเด้พี่น้องเนาะ ใส่ผักขะแยงเนาะ โอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ มึงเด้ กินกับข้าวเหนียวน่ะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พู้นนะ โอ้ย ออนซอนคักพี่น้องเอ้ย พู้นนะ หลายบ่พี่น้อง เอ้ย พอได้แกงย้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ